คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเมื่อวานครม.รักษาการของนายกรักษาการลุงตู่
ค่ะ
ได้มีมติเพิ่มวันหยุดพิเศษอีก1วันก็คือจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม
ค่ะ
หมายความว่า จะได้หยุดต่อเนื่องยาวถึง 6 วันรวดหมายถึงราชการรัฐวิสาหกิจแต่เอกชน
อืม ไม่หยุด
ไม่หยุดต่อเนื่อง 6 วัน
อืม
ประกาศกันตรงนี้
คุณดนัย
มนุษย์เงินเดือนภาคเอกชนไม่ได้หยุดต่อเนื่อง
เดี๋ยว
6 วันหยุดต่อเนื่อง 6 วันเฉพาะราชการและรัฐวิสาหกิจ
คุณดนัยถามจริงเหอะ มันมีฟันหลอแบบเนี้ย ต่อให้ไม่ประกาศเป็นวันหยุดคิดว่าเขาหยุดกันไหม เขาก็หยุด
โอเค
อืม
ผลกระทบมีหรือไม่มีไปเดี๋ยวดูกันเอากันอย่างนี้เริ่มจากวันหยุดต่อเนื่อง
อืม
6 วันเริ่มจากวันแร
ค่ะ
กศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ ในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะคะ
29 30 กรกฎาคมเป็นวันเสาร์อาทิตย์หยุดอยู่แล้ว
วันหยุด ใช่ อืม
จันทร์ที่ 31 กรกฎาค
หยุดเพิ่ม
มเดิมไม่ใช่วันหยุดเดิมนะเดิม
ใช่เดิมไม่ใช่วันหยุดเมื่อวานครม.
เพิ่งจากกำหนดให้เป็นวันหยุดพิเศษเพิ่มเติมเมื่อวาน
ค่ะ
วันอังคารที่ 1 สิงหา
กรกฎาเอ้ย สิงหา ใช่
วันอังคารที่ 1 สิงหา
<laughs> ใช่ค่ะ เป็นวันอาสาฬหบูชา วันพระใหญ่
วันพุธที่ 2 สิงหา
วันเข้าพรรษา
ก็พระใหญ่เหมือนกัน
ใช่มันก็เลยหยุดยาวโรด ใช่ วันพระใหญ่ทั้ง2วัน
รวด 6 วัน ทันทีที่มีมติครม.ออกมาดังนั้น
ค่ะ
ให้หยุดวันจันทร์ที่ 31 พิเศษอีก 1 วันเพื่อให้มันต่อเนื่องกัน
อืม
6 วันรวด
อืม
ในบัดดลนะคุณหมอโวย
อ่า
เริ่มจากคุณหมอท่านหนึ่ง ใช้ชื่อใน Facebook ว่าหมอหนุ่ม
ค่ะ
ในบัดดลนะทันควันเลยนะ หมอหนุ่ม
สวนทันควัน
ได้ทำกราฟิกชิ้นหนึ่งแล้วก็โพสต์ใน Facebook ตัวเองด้วยข้อความสั้นๆว่า
สั้นๆ ง่ายๆ จับใจความได้ง่ายมากว่า ไม่ใช่คิดจะหยุดก็หยุดนะครับ มันมีผลกระทบอีกมากมาย ไม่ใช่เรื่องค่าใช้จ่าย แต่เรื่องชีวิตของคนด้วย
โอเค จากนั้นคุณหมอหนุ่มก็ได้โพสต์ขยายความยาวมากพูดถึงปัญหาที่จะกระทบต่อหมอพยาบาลและโรงพยาบาลรวมถึงคนไข้
อืม ค่ะ
คุณหมอหนุ่มบอกว่าผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับการประกาศวันหยุด เพียง 6 วันก่อนที่จะถึงวันนั้น
อืม
มันมีราคาที่ต้องจ่ายกับสิ่งนี้มากมายนะครับ
นี่สำคัญ
ราคาที่ว่าไม่ใช่ราคาตัวเงินแต่มันเป็นราคาของชีวิตคนไข้และราคาของชีวิตคนทำงานครับ
นี่สำคัญมากหนึ่งผมมีนัดคนไข้ผ่าตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
1
วันที่ 31 และคนไข้เหล่านี้คือคนไข้มะเร็งที่ผมนัดผ่าตัดมาเดือนกว่า และตอนนี้คิวผ่าตัดมะเร็งผมอยู่ที่เดือนกว่าๆ นั่นหมายความว่าถ้าวันจันทร์นี้ผมผ่าตัดไม่ได้ ผมก็ต้องเลื่อนการผ่าตัดไปอีกเดือนกว่า เพราะผมไม่สามารถเอาคนไข้คนนี้ไปแทรกคนไข้คนอื่นที่นัดผ่าตัดไว้แล้วได้ มันส่งผลเสียต่อคนไข้ และระบบการนัดคนไข้อย่างมากนะครับนี่คือชีวิต
ข้อความต่อไปข้อความต่อไป
ยังไม่รวมคนไข้โรคธรรมดาที่วันนั้นผมก็นัดผ่าตัดเช่นกัน ซึ่งก็นัดไว้ตั้งแต่ 3 เดือนที่แล้ว เพราะคิวผมอยู่ที่ 3 เดือนโดยประมาณ ดังนั้นถ้าวันจันทร์นี้ผ่าตัดไม่ได้ ผมก็ต้องเลื่อนเขาออกไปอีก 3 เดือน นั่นคือเขาจะได้ผ่าตัดอีกทีตุลาคม เพราะจากนี้ถึงตุลาผมมีคนไข้อยู่เต็มตารางอยู่แล้ว
คุณไม่คิดถึงผลกระทบกันเลยครับคิดจะหยุดก็หยุดแล้วมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่า ข้อ2
อันนี้มาฟังเหตุผลต่อนะ คุณหมอหนุ่มบอกว่าคราวนี้ความลำบากก็จะอยู่ที่ห้องฉุกเฉินแน่นอนครับ เพราะแค่วันธรรมดานอกเวลาราชการก็จะมีคนไข้ที่ไม่ฉุกเฉิน แต่มาฉุกเฉินมากพออยู่แล้ว คราวนี้มันก็จะมีคนไข้ที่ยาหมดที่วันนัดวันนั้นพอดี คนไข้ที่นัดไว้วันนั้น แต่ติดต่อเลื่อนนัดไม่ได้ และก็มาโรงพยาบาลวันนั้นแล้ว เขาก็ต้องหาทางเพื่อจะได้รับการรักษา
ถอนหายใจหนึ่งทีอ่ะต่อเลย
และห้องฉุกเฉินก็คือช่องทางนั้นครับเว้นเสียแต่โรงพยาบาลสร้างช่องทางเพิ่มเพื่อวิกฤตในครั้งนี้ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่อีกเช่นกัน เพราะเจ้าหน้าที่ก็คนหนึ่งคนเหมือนกัน เขาก็วางแผนชีวิตของเขาไว้แล้วเช่นกัน
อ่ะข้อที่3
ฟังต่อเลยนะ ตอนนี้ผมเชื่อว่าคนที่หัวหมุนมากที่สุดคือคนที่โทรประสานงานเพื่อเลื่อนนัดคนไข้ครับ มันไม่ใช่คนไข้จำนวนน้อยๆนะครับ มันเป็นคนไข้นัดหลายร้อยคนในหนึ่งโรงพยาบาลย้ำนะในหนึ่งโรงพยาบาล และโรงพยาบาลในประเทศไทยก็มีเป็นพันโรงพยาบาล มันจะส่งผลกระทบมากมายอย่างไร ไม่น่าเชื่อเลยละครับ
อ่ะ4
คนไข้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือคนไข้ครับ คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือคนไข้ครับ คนไข้ที่ต้องถูกเลื่อนผ่าตัด ก็ต้องได้รับการรักษาที่ช้ากว่าเดิม คนไข้ที่อยู่บ้าน อยู่ในชนบท ห่างไกลเมือง บางครั้งก็ติดต่อเขาไม่ได้ เขาก็ต้องเหมารถมาเป็นเงินหลายพันบาท เพื่อมาพบว่าเขาไม่สามารถได้รับการตรวจกับหมอ เพราะวันนั้นเป็นวันหยุด
คนไข้กลุ่มนี้มีอยู่จริงนะครับแม้คุณจะบอกว่าเทคโนโลยีการสื่อสารและข่าวคราวตามสื่อก็ออกข่าวเรื่องนี้มากมายแต่เขาก็ไม่รู้เรื่องนี้หรอกครับ และก็จะมาโรงพยาบาลตามนัดหมายอยู่ดี
อย่าคิดแต่จะสั่งให้หยุดก็หยุดครับ มันมีราคาที่ต้องจ่ายอีกมากมายครับ อาจจะมากมายกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจของคุณอีก คิดได้ไง
ประเด็นก็คือมาประกาศวันหยุดพิเศษล่วงหน้าก่อนถึงวันนั้นแค่ 5-6 วัน ตารางที่เขาวางกันเอาไว้
คิวมันล็อกไว้หมดแล้ว
มันสนั่นหวั่นไหวโดยเฉพาะโรงพยาบาล
เรื่องใหญ่นะ เพราะว่ามันคือชีวิต
ประเด็นก็คือโรงพยาบาลจะแก้ปัญหาอย่างไรในช่วงหน้าเราจะไปสนทนากับคุณหมอฉันชาย
มันคือคนไข้ ใช่ค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬานะคะ
ช่วงหน้า